ท่านพระครูปรัชวัฒนดิโรคุณ เช้ามืดวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ตื่นจากการจำวัด เพื่อเตรียม อืมดูรายการธรรมรสธรรมรัตน์ว่าที่ได้แสดงธรรมไปและทางโทรทัศน์ทางช่อง เอ็ม บี ที ปีสี่ถึงที่ห้านั้น เราทำได้เหมาะสมต่อสถานการณ์เป็นประโยชน์ต่อญาติโยมเพียงใด เจ้าหน้าที่ได้ตัดต่อภาพตามที่ได้สั่งการไว้หรือไม่ บนหัวนอนของผม มี ภาพเขียนสีน้ำมันของสมเด็จพระพุทธาจารย์ เสงี่ยมจันทสิริมหาเถระพระอุปัชฌาย์ผม วัดสุทัศน์ ถ้าสมณเณรรูปใดที่มาสังกัดวัดสุทัศน์แล้ว จะต้องถือท่านเป็นอุปัชฌาย์เหมือนเหมือนกัน จากนั้นถ้า อุปสมบทคือบวชพระ จะไปบวชที่บ้านก็ได้ ถ้าไม่ไกลนักท่านก็ไปเป็นอุปัชฌาย์ให้ จะถืออุปัชฌาย์เดิมก็ได้แต่ต้องมาขอนิสัยเวลาเข้าพรรษา ผมก็โชคดีที่ได้ เอ่อ หลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์เป็นอุปัชฌาย์ทั้ง ทั้งเป็นเณรเป็นพระ สมเด็จพระพุทธาจารย์เสงี่ยมจันทสิริมหาเถระท่านนามสกุลเพราะเชวิโรไทย ท่านเป็นคนพูดตรง เพราะใจท่านซื่อตรงเสียสละ เมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ก็มีการสมโภชกันผมก็ยังเป็นเณรอยู่ก็จัดงานกัน เราก็คึกคักเชียว เสร็จงานแล้วคนก็กลับหมดแล้วท่านก็ คงจะเพลีย โดยปกติท่านจะสูบบุหรี่ตราไก่ตราม้า มนใหญ่ๆปลายหวานๆไม่ปลายโคนหวานๆ แต่ท่านสูบพ่นนะไม่ใช่สูบซีด ท่านนั่งด้วยกริยายันเข่า พอดีช่างภาพ ชื่อในงีเขามือไวเขาก็ถ่ายรูปเอาไว้ ต่อมาเขาเลิกกิจการ เขาก็เอาภาพเบลอๆเนี่ยเขาเรียกเฟดแล้วมาให้ผมผมก็ จำได้ติดตาก็เลยเอาไปให้ช่างภาพเขาเขียนเป็นสีน้ำมัน สองปี พอจะฟื้นภาพนี้มาได้แล้วเหมือนเชียว เห็นพระอุปัชฌาย์ทีไรก็เวลาจะไปไหนก็ไหว้ท่าน ก่อนนอนก็ไหว้ท่าน มีอะไรก็ขอท่าน รูปนี้ผมเรียกว่ารูปสมเด็จสบายอารมณ์ก็คิดจะสร้างเหรียญ แต่ไม่ได้จำหน่ายนะฮะ สร้างไว้แจก เดี๋ยวสถานการณ์ดีๆนะฮะ เพื่อช่างแกะพิมพ์พระเข้ามาก็จะสร้างเหรียญ รุ่นสมเด็จสบายอารมณ์ แต่นึกถึงว่าเมื่อเสร็จงานแล้วก็ไปเจอป้ายแผ่นหนึ่ง ท่านชื่อเจ้าคุณ อะไรลงธรรมธาดาต่อมาเป็นเจ้าจังหวัดชลบุรี ร่างเล็กๆท่านเป็นนักกลอน ท่านเขียนคำถวายสักการะแล้วก็ตั้งไว้เป็นกรอบไม้สัก ที่หน้าห้องเจ้าคุณสมเด็จอุปัชฌาย์ ผมก็อ่าน ขึ้นไปเกือบทุกคืนนี่ครับ ก็รู้อ๋อสี่ยาม เป็นปฏิปทาสมเด็จท่านคงสนิทกันมากนะ พอสังเกตว่าไปชลบุรีทีไรก็ได้ข้าวหลามทุกที ถ้าเขียนอย่างนี้ ผมจะเรียกว่ากรอนสี่ยามของเจ้าคุณสมเด็จ ยามเช้าตื่นใส่บาตรอังคาสงฆ์ ยามเย็นปรงโอเบกขาเนกขำยามดึกตรองมองซึ้งถึงรสธรรม ยามสังขารงอมงำเดือปริวางเจ้าคุณสมเด็จ ได้อะไรมาดีๆจะเก็บไว้ใส่บาตรพระเณร วันละสามรูป ท่านจะเก็บเอาไว้ต้องใส่บาตรทุกวัน แสดงว่าเตรียมตัวอันเนี้ยที่ผมทำกับข้าวเนี่ย ผมไม่ได้ใส่บาตรเช้า ญาติโยมก็เข้าใจด้วย ก็ทำบุญสุนทาน ด้วยมือของเราเอง ถ้าโยมมาถวายก็ ถวายพระเณรไป แต่พระเณรที่ควรฉันนะ ที่ไม่ควรฉันก็ไม่ถวาย นี่เป็นยามเช้าของท่าน ยามเย็นปรงอุเบกขาเนกขัม หมายความว่าท่านเป็นพระ ก็ปรงอุเบกขาในเนกขัมมะของท่านก็ควรจะลึกซึ้งมากกว่าผมอธิบายละ นิคมะแปลว่าบวชแปลว่าบวชตลอดชีวิตนิคมะเนกขัมมะแปลว่าบวช หนีบวชนิคมะไปออกออกจากเรือน ถ้ามหาพินิคมนะ หรือมหาพินิสกลแปลว่าหนีอย่างแรง แบบพุทธเจ้า ยามดึกตรองมองซึ่งถึงรสธรรม ยามดึกท่านก็นั่งกรรมฐาน นั่งกรรมฐานแล้วก็มีอะไรจะแสดงธรรมต่อญาติโยมให้ว่าต่อพระท่านก็เตรียมตัวดีเชียว ยามสังขารงอมงำดำริวาง เมื่อสังขารงอมงำแล้วท่านก็วางหมด ท่านก็วางหมดท่านก็พูดเสมอไม่เอาแล้ว ข้าพเจ้าแก่แล้วไม่เอาอะไร นี่ก็คือสิ่งที่เราลึกถึงเจ้าคุณสมเด็จเพราะฉะนั้น คนเราถ้ามีสี่ยามนี้ ก็ถือว่าจะทำให้ชีวิตก่อให้เกิดบุญกุศล อยู่ก็ได้มนุษยสมบัติ ตายไปก็ได้สวรรค์สมบัติ หรืออาจจะถึงนิพพานสมบัติในอนาคตแปลว่าอยู่ก็เชิดหน้า มรณาได้ไปสวรรค์เป็นพระอรหันต์ในอนาคตก็เล่าถวายพระครูประหลัด แล้วก็เล่าถวายท่านผู้ชมญาติโยมเพื่อว่าจะได้รู้จักสมเด็จพระพุทธาจารย์ว่า ปฏิปทาของท่านเป็นอย่างนี้